สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมศรีศักดิ์จามรมาน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการภาษาไอทีวันละคำ วันนี้ขอเสนอเป็นวลีนะครับว่า Community Computing นะครับ โดยในภาษาไทยก็อาจจะเรียกว่าการประมวลผลแบบชุมชนนะครับ Community ก็เป็นชุมชน Computing ก็เป็นการประมวลผลนะครับ การประมวลผลแบบชุมชนนะครับ เป็นการแบ่งปันทรัพยากรโดยใช้คอมพิวเตอร์ช่วยนะครับ นั่นคือใช้คอมพิวเตอร์เป็นศูนย์กลางในการแบ่งปันทรัพยากรต่างๆ ในกลุ่มสมาชิกที่เป็นชุมชนนะครับ การประมวลผลแบบชุมชนนะครับ มีทั้งแบบที่ให้บริการฟรี หรือจ่ายราคาต่ำ หรืออาจจะจ่ายราคาสูงขึ้นก็ได้แล้วแต่ผู้ให้บริการนะครับอันนี้ก็จ่ายเพื่อหรือไม่จ่ายเข้าเป็นสมาชิก เพื่อจะเข้าถึงคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต โดยในประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับ จะมีศูนย์เทคโนโลยีชุมชนหรือ ซี ที ซี นะครับ Community Technology Center เป็นศูนย์กลางสารสนเทศของชุมชนนะครับ ตัวอย่างประเทศที่มีศูนย์เทคโนโลยีชุมชนก็มีสหรัฐอเมริกา แคนาดา นิวซีแลนด์ แล้วก็ประเทศในยุโรปเป็นต้นนะครับ ตัวอย่างในอเมริกาที่รัฐโอไฮโอนะครับมีเครือข่ายการประมวลผลแบบชุมชนโอไฮโอ Ohio Community Computing นะครับ เป็นหน่วยงานไม่หวังผลกำไรนะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อลดช่องว่างทางดิจิทัล และสร้างความเท่าเทียมกันในการเข้าถึงเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และเครือข่ายในชุมชนนะครับ เครือข่ายประมวลผล แบบชุมชนของโอไฮโอเนี่ยนะครับ ได้สร้างศูนย์การประมวลผลแบบชุมชนในรัฐโอไฮโอถึง ยี่สิบเอ็ด แห่งนะครับ ตัวอย่างนะครับ การประมวลผลแบบชุมชนของห้องสมุด ก็มีคอมพิวเตอร์สาธารณะนะครับสำหรับ Public Use ให้ใช้เข้าถึงและค้นหาข้อมูลในห้องสมุดนะครับ ไม่ต้องไปที่ห้องสมุดค้นจากที่ไหนก็ได้นะครับ แล้วก็มีการประมวลผลแบบกลุ่มเมฆนะครับ Cloud Computing เป็นการประมวลผลแบบชุมชน โดยเป็นการแบ่งปันทรัพยากรคอมพิวเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลหรือเป็นซอฟต์แวร์นะครับ คือ Data และซอฟต์แวร์ร่วมกันผ่านทางเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์ต่างๆในเครือข่ายนะครับ ก็สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้วก็เข้าไปถึงศูนย์กลางทรัพยากร เพื่อเข้าถึงทรัพยากรที่ต้องการใช้พร้อมๆกันได้ครั้งละหลายเครื่องนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเครื่องไมโครก็ เข้าไปได้แล้วแต่ สี่สิบ เครื่อง ห้าสิบ เครื่องคนเข้าไปได้ก็เครื่องไมโครก็อาจจะทีละไม่เกิน สี่ร้อย คนอะไรทำนองนั้น ถ้าอยากจะเข้ามากกว่านั้นก็ต้องใช้เครื่องใหญ่ขึ้นนะครับ มีรายงานประจำปีมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จากบริษัทอัลบาเนตนะครับ สำรวจผู้บริหาร ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม รายใน สิบแปด ประเทศนะครับ สรุปได้ว่า Cloud Computing นะครับ ได้รับความสนใจเป็นอันดับต้นๆ ด้าน ไอ ที แล้วก็มีผู้บริหารร้อยละ ห้าสิบห้า จะจัดงบประมาณเพิ่มขึ้นด้าน ไอ ที ผู้บริหารร้อยละ หกสิบ นะครับ ก็บอกว่า Cloud Computing เป็นเทคโนโลยีระดับต้นๆที่นึกถึงนะครับ แล้วก็ร้อยละ เจ็ดสิบสี่ ใช้บริการ Cloud Computing ประเทศที่ใช้ Cloud Computing อันดับหนึ่งคืออิตาลีนะครับ ร้อยละ แปดสิบเก้า อันดับสองแคนาดา ร้อยละ หก สิบแปด อันดับสามฝรั่งเศสร้อยละสี่สิบห้านะครับตัวอย่างทรัพยากรที่เข้าถึงในระบบประมวลผลแบบชุมชนนะครับก็เข้าถึงภาพถ่ายเข้าถึงวิดีโอเข้าถึงอีเมลเข้าถึงเอกสารดิจิทัลเข้าถึงเพลงดิจิทัลเข้าถึงเว็บเข้าถึงซอฟต์แวร์เป็นต้นนะครับ ตัวอย่างในภาคธุรกิจนะครับการใช้การประมวลผลแบบชุมชนบูรณาการกับระบบ ซี อาร์ เอ็ม นะครับ ซี อาร์ เอ็ม ก็คือ Customer Relationship Management นะครับ ใช้ให้บริการสารสนเทศแก่ลูกค้าจัดการลูกค้าเพราะลูกค้าเนี่ยถือว่าสำคัญมากนะครับถ้าเราไม่มีลูกค้าก็อาจจะเจ๊งนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องเอาใจลูกค้านะครับการใช้การประมวลผลแบบชุมชนเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้เพื่อ พัฒนาทรัพยากรบุคคลก็มีนะครับตัวอย่างในสถาบันการศึกษาก็ใช้ประมวลผลแบบชุมชนสำหรับอาจารย์นักศึกษาเจ้าหน้าที่นะครับเป็นแหล่ง รวบรวมแล้วแบ่งปันผลงานวิชาการนะครับวันนี้เราก็ทราบความหมายของวลีว่าการประมวลผลแบบชุมชนหรือ Community Computing กันแล้วนะครับพบกับผมศรีศักดิ์จามรมานในรายการภาษาไอทีวันละคำได้ใหม่ในวันต่อไปนะครับสวัสดีครับ